นับประมาณไม่ได้พระเจ้าค่ะ แต่ใบไม้ในกำมือของพระองค์มีเพียงกำเดียวเท่านั้นท่านก็เลยบอกว่าฉันนั่นแหละ อย่างนั้นแหละสิ่งที่เรารู้เราเห็น ที่เราตรัสรู้มามีมาก เหมือนกับใบไม้ทั้งหมดในป่า แต่เราจะมาสอนเธอเพียงเหมือนเหมือนใบไม้เพียงกำมือเดียว ไม่มากดอกพอเราเอามาสอนเธอเพียงกำมือเดียวเหมือนใบไม้แต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ตามเราสอนแต่เรื่องทุกข์พระวานี่โอ้ยหาแต่นี่ทุกข์แต่หัวป้อนเลยนะ ฝรั่งอ่านแล้วฝรั่งก็สั่นสั่นหัวสายหน้าเอสมิซึม ว่า มองในแง่ร้ายอย่างเดียวมองในแง่ทุกข์อย่างเดียว ปุพเพจาหังภิกเวเอตระหิทุกขันเจวะปัญจเปมิทุกขสัจจะนิโรธัง ภาษาบาลีว่าอย่างนี้แต่ก่อนก็ดีภิกษุทั้งหลายเดี๋ยวนี้ก็ตาม เราสอนพวกเธอทั้งหลายเรื่องความทุกข์ และความดับลงแห่งทุกข์เท่านั้น ว่าท่านี่